อาจารย์มองดูพัฒนาการของความขัดแย้งในตะวันออกกลางวันนี้อย่างไรคือภาพความกังวลใจมันชัดขึ้นหรือมันเป็นอย่างไรครับอาจารย์
อืม ครับความกังวลใจมันชัดขึ้นเพียงแต่ช่วงเวลามันอาจจะทอดยาวไปเล็กน้อยเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างแต่ว่าไอ้ตัวยืนยันที่ทำให้ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นนั่นก็คือว่าเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสก็สั่งอพยพคนของตัวออกจากอิหร่านส่วนจีนเนี่ยออกจากอิสราเอลอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเหตุการณ์มันตึงเครียดมากขึ้น
อืม
และตอนนี้ทางอิสราเอลก็เริ่มเคลียร์พื้นที่รอบด้านของตัวเองอันนี้ก็
ครับผม
เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องมีการโจมตีอิหร่านในเร็วๆนี้ ปัญหาที่จะตามมาก็คือว่าแล้วมหาอำนาจอย่างจีนหรือรัสเซียจะทำยังไงเขาจะวางเฉยหรือว่าจะเข้าแทรกแซงหรือหนุนหลังแต่ว่าที่น่าสงสารก็คือประชาชนอิหร่านอาจจะต้องเดือดร้อนในสงครามนี้
คราวนี้ไปที่ตะวันออกกลางบ้างครับผมก็ดูที่อาจารย์คุยกับพี่กีตาร์เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนครับผมอาจารย์บอกว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณความน่ากังวลใจในตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อจีนเขาสั่งให้ประชากรของเขาเนี่ยที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยอพยพไปนะอาจารย์มองดูพัฒนาการของความขัดแย้งในตะวันออกกลาง
ครับ อืม อืม
ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลวันนี้อย่างไรคือภาพความกังวลใจมันชัดขึ้นหรือมันเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ครับความกังวลใจมันชัดขึ้นเพียงแต่ช่วงเวลามันอาจจะทอดยาวไปเล็กน้อยเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างแต่ว่า ไอ้ตัวยืนยันที่ทำให้ยิ่งเข้มข้นมากขึ้นนั่นก็คือว่า เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสก็สั่งอพยพคนของตัวออกจาก อิหร่าน ด้วย
อืมอิหร่านใช่ไหมครับอืม
นะครับเพราะ ใช่ก็แสดงว่าอ้าวก็เกรงว่าอิหร่านจะถูกโจมตีใช่ไหม ส่วนจีนเนี่ยออกจากอิสราเอล
อืม
นะครับอันนี้ไล่ๆกันเลยเรียกว่าไล่ๆกันครับเพราะงั้นเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นสัญญาณ ที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเหตุการณ์มันตึงเครียดมากขึ้นและตอนนี้ ทางอิสราเอลก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ รอบด้านของตัวเองทำยังไงคือหนึ่งโจมตีฮูตี ฆ่านายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีหลายคนเลยของ เยเมนนะครับซึ่งก็คือผู้นำของฮูตีซึ่งทำให้ฮูตีโกรธมากจะแก้แค้นแต่จะทำได้แค่ไหนอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งขณะเดียวกันก็เริ่มรุกรบครั้งใหญ่โจมตีภาคใต้ของเลบานอน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของฮิสบุลลอฮ์ นะครับ แล้วในทางเพิ่มเติมกว่านั้นก็ไปกดดันรัฐบาล เลบานอน ว่าให้ปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยตัวเองก็จะปล่อยให้อิสราเอลโจมตี เลบานอนนะครับแต่ว่าถ้าปลดอาวุธฮิสบุลลอฮ์เนี่ยตัวเองจะให้การสนับสนุนให้เงินไปพัฒนาเลบานอน ซึ่งก็ทำให้ รัฐบาลเลบานอนก็เริ่มอะไรใช้มาตรการที่จะไปกดดันฮิสบุลลอฮ์แต่ฮิสบุลลอฮ์ไม่ยอม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า อิสราเอลเคลียร์พื้นที่ คือถ้าจะไปโจมตีอิหร่านก็ต้องให้มั่นใจว่าทางฮูตีและฮิสบุลลอฮ์จะไม่มาโจมตีด้านหลังของประเทศ นะครับ อันนี้ก็
ครับผม
เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้ ค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องมีการโจมตีอิหร่านในเร็วๆนี้ อีกด้านหนึ่งที่เป็นช่วย
ครับ
ชี้ให้เห็นก็คือว่ายุโรปก็กดดันอิหร่าน นะครับให้มาเจรจาซะนะครับจากมาตรการที่เคยคุยกันไว้ ก็คือจะให้อิหร่านเนี่ย ยกเลิกการ เรียกว่า enrichment แร่ยูเรเนียมนะครับซึ่งอิหร่านก็ปฏิเสธเสมอมา ยังไงก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าเป้าหมายของอิสราเอลมันไม่ได้อยู่ที่การ enrichment แร่ยูเรเนียม เพราะว่า เป้าหมายที่สำคัญเนี่ย คืออิสราเอลเนี่ยไม่ได้กลัวนี่อิหร่านมีนิวเคลียร์ก็ไม่เป็นไรเพราะอิสราเอลก็มีนิวเคลียร์ตั้งเยอะใช่ไหม แต่ว่าอิสราเอลต้องการทำลายรัฐบาลของอิหร่านคือรัฐบาลปฏิวัติอิสลามมากกว่าเพราะว่า เป็นผู้สนับสนุนการปฏิวัติในตะวันออกกลาง การต่อต้านอำนาจที่จะขยายตัวของอิสราเอลในเรื่องของ The Greater Israel ซึ่งมันกินพื้นที่หลายประเทศมาก แล้วถ้ากำจัดอิหร่านได้เนี่ยตะวันออกกลางก็จะไม่มีคนสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธเหล่านั้น อาจจะทำให้อิสราเอลง่ายขึ้นตอนนี้ก็มายึดซีเรียไปตั้งเยอะแล้วเนาะก็กำลังจะถล่มเลบานอนแล้วก็มีโอกาสจะยึดเลบานอนนะครับว่าฮูตีก็ถูกโจมตีอย่างหนักแล้วก็อาจจะมีการสนับสนุนให้ซาอุดิอาระเบียกับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเข้าไปโจมตี เยเมนใหม่นะครับเพราะว่าเคยโจมตีมาแล้วแต่แพ้กลับมาเนาะ ก็หยุดไป อิสราเอลก็อาจจะหนุนให้ไปทำอย่างนั้นก็ได้เพื่อให้เคลียร์รอบด้านแล้วตัวเองก็ขยายตัวแต่ว่าพื้นที่อิสราเอลเนี่ยมันกว้างใหญ่แล้วก็กินหลายพื้นที่นะครับคือทั้งจอร์แดนทั้ง
อืม
เลบานอนทั้งซีเรียทั้งบางส่วนของอียิปต์บางส่วนของซาอุดีอาระเบียเพื่อสร้าง The Greater Israel และเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับเพราะเนทันยาฮูก็แสดงแผนที่ไว้ชัดเจน
อื ม อืม
ทั้งที่สหประชาชาติและก็ที่คองเกรสของสหรัฐอเมริกา ครับ
อืม ครับแสดงว่ามีความพยายามแน่ๆที่จะทำให้เกิดสงครามเพื่อเข้าไปเปลี่ยนแปลงการเมืองในอิหร่าน
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับอิหร่านตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวแล้วก็เริ่ม
อืม ครับ
ไม่ใช่เริ่มอ่ะก็ทำมานานละคือเข้มงวดกวดขันในการตรวจสอบเรื่องงานจารกรรมภายในประเทศ เรื่องของสายลับเรื่องของพวกก่อวินาศกรรมอะไรที่ อิสราเอลถนัด อย่าลืมอิสราเอลมีความถนัดอยู่อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
การเข่นฆ่าสังหารผู้นำของฝ่ายตรงข้าม
อืม
เขาฆ่ามาเยอะแยะแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฮิซบุลลอฮ์ ท่านนัสรุลลอฮ์ฮัสซันนัสรุลลอฮ์หรือว่า
อืม
ฮามาสหัวหน้าฮามาสฮานีเย นะครับและคราวที่แล้วโจมตีอิหร่านเนี่ยก็ฆ่าแม่ทัพสำคัญสำคัญไปหลายคนจริงๆเป้าหมายเขาต้องการจะสังหารผู้นำสูงสุดด้วยซ้ำแต่ว่าพอดีทำไม่ได้ไม่สำเร็จ
อืม
ก็เลยแผนก็เลย ล้มไปความจริงที่โจมตีน่ะต้องการจะถล่มให้แพ้เลย3 วัน คือถ้าสังหารผู้นำสำคัญสำคัญได้โดยเฉพาะผู้นำสูงสุดเนี่ย วงการอิหร่านจะเละ แล้วเขาก็จะ ก่อให้ก่อจลาจลเนี่ยสนับสนุนให้เกิดการจลาจล เพื
อืม่
อจะได้ ล้มรัฐบาลแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ แต่ว่าบังเอิญ ทำไม่สำเร็จคือสำเร็จไปส่วนหนึ่งอ่ะแค่ผู้นำทางทหารกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำลายระบบป้องกันไปส่วนหนึ่ง พออิหร่านตีโต้ได้กลับได้อิหร่านก็โจมตีอิสราเอลก็เสียหายหนักอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เสริมกำลังครบถ้วนแล้ว
อืม
นะครับพร้อมที่จะรบกันใหม่ ส่วนใครจะโจมตีก่อนก็คาดว่าน่าจะเป็นอิสราเอล แล้วส่วนใครจะชนะหรือแพ้นี่ก็ต้องดูกันไปนะครับเพราะว่า
ครับ
อิหร่านก็ค่อนข้างจะเหมือนกับจะโดดเดี่ยวนะครับทั้งที่อิหร่านก็พยายามดำเนินมาตรการทางการทูต กับประเทศเพื่อนบ้านรอบด้านเพื่อไม่ให้มีปัญหากระทบกระทั่งในระหว่างที่ทำสงครามกับอิสราเอล
ครับครับอาจารย์ครับเราพูดถึงเรื่องของความสามารถของอิหร่านในการ ทำนิวเคลียร์เนี่ยนะครับคือเห็นมีรายงานออกมาเหมือนกันว่ารอยเตอร์เขาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้ รายงานลับมาจาก IAEA นะครับซึ่งระบุว่าอิหร่านเนี่ยเขามีสมรรถนะแบบแร่ยูเรเนียมแบบเกรด
อืม
A เนี่ยที่สามารถที่จะเหมือนประมาณว่าเหมือนมันมีศักยภาพเพียงพอเหมือนก่อนที่จะถูกสหรัฐกับอิสราเอลโจมตีแล้วเนี่ย ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันสำคัญอย่างไรณวินาทีนี้ครับอาจารย์
ผม คำถามของผมคือว่าโอเคถามว่าอิหร่านสามารถทำอาวุธนิวเคลียร์ได้ไหมนะครับ
อืม
ทำได้ถ้าเขาจะทำแต่อิหร่านประกาศเสมอมาว่าเขาไม่ต้องการทำนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ไม่มีความจำเป็น โดยเฉพาะเขานี้เขากำลังพยายามผลิต
ครับ
อาวุธสมัยใหม่และรวมทั้งระเบิดที่มีอานุภาพร้ายแรงพอๆกับน้องๆนิวเคลียร์ได้ เขาก็ไม่จำเป็นต้องผลิตนะครับนั่นข้อแรกสอง
ครับ อืม
ถ้าอิหร่านจะมีนิวเคลียร์เนี่ย ทำไมยุโรปหรืออเมริกาจะต้องเดือดร้อน คนที่จะเดือดร้อนเนี่ยน่าจะเป็นอิสราเอลถูกไหม
อืม ครับ
แต่อิสราเอลจะเดือดร้อนทำไมในเมื่ออิสราเอลมีระเบิดนิวเคลียร์ตั้ง200ลูก
อืม
แล้วก็มีจรวดพร้อมที่จะ carry ไอ้ระเบิดไอ้จรวดเจริโก้ของเขาเนี่ยพร้อมจะ carry ระเบิดนิวเคลียร์
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
มันเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นิวเคลียร์เป็นข้ออ้างเท่านั้นแหละ
อืม ครับครับ
นะครับแต่ว่าต้องที่สิ่งสำคัญคือเขาต้องการล้มรัฐบาลต้องการเปลี่ยนรัฐบาล เพื่อ
อืม
ให้เกิดรัฐบาลที่จะเป็นรัฐบาลที่จะตามเขาอะ เป็นรัฐบาลหุ่นของเขาอย่างนี้ตั้งหากที่เขาต้องการเพราะถ้ายึดยุทธภูมิที่อิหร่านได้เนี่ย
อืม ครับ อืม
ปัญหาทางตะวันออกกลางก็ง่าย นะครับปัญหาตะวันออกกลางหมายความว่าถ้าอิสราเอลจะทำ
อืม
The Greater Israel ก็ไม่มีใครขัดขวาง นะครับก็ทำได้ไม่ยาก
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย การรุกเข้าไปทางประเทศสถานอย่างที่ผมกล่าวเอเชียกลางอ่ะ มันก็ง่ายเพราะอิหร่านคือประการประตูเปิดเข้าไปสู่เอเชียกลางอ่ะ
ครับ
เขาสามารถผ่านเติร์กมานิสถานทาจีกิสถาน
อืม
อุซเบกิสถานแล้วก็รวม อะไรคาซัคสถานนะไปได้ตลอด ซึ่งมันจะกระเทือน
ครับ
ทั้งรัสเซียเพราะมันอยู่ด้านข้างนะครับมันตั้งแต่คอเคซัสไล่ไปทางไซบีเรียตะวันตกไปถึงไซบีเรียตะวันออก นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังไปถึงจีน คือ
อืม
ที่อุยกูร์ซินเจียงนะครับ
ครับ
เพราะงั้นอันนี้มันเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งจีนและรัสเซียก็คงไม่ต้องการปล่อยให้อิหร่านเนี่ย
อืม
ต้องล้มลงไปแล้วกลายเป็นรัฐบาลหุ่นหรือกลายเป็นพวกของตะวันตก ของสหรัฐ
ครับ
ต้องว่างั้นนี่คือการทำสงครามยุคใหม่ในทาง
ครับครับ อืม
ภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ตอนนี้สหรัฐก็รุกเข้าไปโดยไปจับมือโดยใช้อิสราเอลเป็นสะพานเนี่ยจับมือกับอาเซอร์ไบจาน นะครับแล้วก็จับอาเซอร์ไบจานมาคุยกับอาร์เมเนีย นะครับซึ่งก็อยู่รอบๆอิหร่านนั่นแหละ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิหร่านก็หนาวในเรื่องนี้ซึ่งอิหร่านก็ต้องเจรจาอิหร่านก็เลยไป เจรจากับอาร์เมเนียเพื่อเคลียร์ปัญหาแล้วก็พยายามจะเจรจากับอาเซอร์ไบจานนะครับโดยให้รัสเซียเป็นตัวช่วย เพราะรัสเซียมีแผนจะส่งแก๊สผ่านอาเซอร์ไบจานเข้าอิหร่านนะครับอันนี้ก็เป็นเกมทางการทูตที่เดินกันอยู่นะครับแต่ว่ามันก็คือสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เขาขยับขับเคลื่อนกันซึ่งเราต้องดูถึงจุดเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
งั้นนี่มันสอดรับกันหมดอ่ะ
ครับที่ อืมใช่ครับใช่ใช่จริงๆที่ผมหยิบยกประเด็นนี้มาถามอาจารย์ครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมันมีสัญญาณของสงครามเกิดขึ้นผมเลยกังวลใจว่านี่หรือเปล่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเพื่อให้
ครับ
ทางสหรัฐเองหรือว่าอิสราเอลเองเนี่ยพยายามที่จะบอกว่ามีหน้าที่เข้าไปควบคุม ความสามารถของอิหร่านในการผลิตนิวเคลียร์ครับอาจารย์จริงๆอาจารย์มองว่ามันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้ว
นั่นคือ ไม่เกี่ยวใช่นั่นเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างโอเค
จริงๆจริงๆถามว่าเขามีนิวเคลียร์เนี่ยอเมริกายุโรปไม่ได้เดือดร้อนเพราะอิหร่านไม่มีศักยภาพไปจะไปโจมตีถึงยุโรปหรืออเมริกาหรอกใช่ไหม
อืม ครับ
ประเทศที่จะต้องเดือดร้อนก็คืออิสราเอล
ครับ
แต่อิสราเอลถ้าคุณไม่มีนโยบายที่ก้าวร้าวนะครับ
ครับอาจารย์ อืม
คุณก็ไม่ต้องกังวลขณะเดียวกันคุณก็มีนิวเคลียร์ตั้ง200กว่าลูกอะ ใช่ไหม
<chuckles>
ถึงแม้ว่าสมัยอิสราเอลจะไม่เคยยอมรับเลยแต่ทั่วโลกเขารู้กันหมดอะการข่าวระหว่างประเทศเขารู้ แล้วก็
ครับผม
เขาเคยยุคหนึ่งเนี่ยตอนรัฐบาลผิวขาวที่แอฟริกาใต้เนี่ย
อืม
อิสราเอลเนี่ยไปร่วมมือรัฐบาลผิวขาวเนี่ยทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่มหาสมุทรอินเดียที่แอฟริกาใต้นะครับ
ครับ
แล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเขา detect กันได้ทางดาวเทียมทั้งนั้น ใช่ไหมเพียงแต่ว่าก็ไม่ยอมรับแต่ก็ไม่ปฏิเสธ
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญา
อืมแต่โลกเขารู้นะอาจารย์
ให้มันคลุมเครือ แล้วก็เขาก็ไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญาห้ามแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์
<chuckles> อืม
อิสราเอล
ครับครับนั่นแสดงว่าถ้าจับสัญญาณตอนนี้คือประเทศต่างๆเริ่มเตือนประชากรตัวเองให้ออกมาแล้วทั้งอิสราเอลทั้งอิหร่านเองก็ดีแล้วทั้งสองฝ่ายก็เริ่มเคลียร์พื้นที่เริ่มเสริมกำลังแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสิ่งที่อาจารย์ มองแนวโน้มไว้สัญญาณมันเริ่มชัดขึ้นว่าเอ๊ะสงครามใหญ่มันกำลังรอเราอยู่นะอันนี้ชัดเจนเลยใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอเคครับ
ครับแต่ปัญหาที่จะตามนิดเดียวปัญหาที่จะตามมาก็คือว่าแล้วมหาอำนาจอย่างจีนหรือรัสเซียจะทำยังไง
ครับ จากสงครามใหญ่
นะครับ
อืม
เขาจะวางเฉยหรือว่าจะเข้าแทรกแซง หรือหนุนหลัง นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างหลัง ก็คือจีนและรัสเซียคงหนุนหลังอิหร่าน
อืม
แต่ว่าที่น่าสงสารก็คือประชาชนอิหร่านอาจจะต้องเดือดร้อนในสงครามนี้ หากว่าถูก
ครับ
มีความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับอิสราเอลไปโจมตีอิหร่าน